อันเดียวทุกคนวันนี้เราจะมา unbox พัสดุกัน พัสดุอันนี้เราก็สั่งมานะ มันเป็นรู้สึกจะเป็นอัลบั้ม The First นั่นเอง เราจะมาแกะกันเลย จริงๆ ช่วงนี้มันก็นั่นแหละ teaser ของ repack น้องดรีมออกมา คือมันดีมากทุกคน ทุกคนต้องไปตามกันไว้นะ มันดีแบบเมื่อคืนรู้สึกจะเป็นของเซตของ น้องแจมีนเฉินเลอร์แล้วก็จีซองทุกคนดีมาก มัน สีเราชอบสีภาพมากเลยนะ มันสดใสมาก แล้วก็คือเราก็นั่นแหละ มัน คือมันสวยมากเราก็เลย อันนี้ก็คือเอามาสั่งเก็บไว้นั่นเองมันก็คืออัลบั้ม The First อ่ะทำไมมันแกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ต้องแกะต้องอันนี้ด้วยเหรอ แกะไงวะ แกะก่อนละกัน เอ้ย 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 แกะไงอ่ะ ถูกไหมเนี่ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ แกะไงวะ รู้สึกว่าจะเอามา ไม่ <coughs> เอากรรไกรมาด้วยอ่ะ โอ้ ทำไงดี อย่างนี้เลยได้ไหมอ่ะ โอเค มาแล้วขอโทษด้วยนะสภาพการแกะมันก็จะแปลกๆหน่อย ไม่ได้หยิบกรรไกรมาด้วย นี่แพ็คมาดีมากๆเลยนะ เราสั่งมาจากร้านกุ้งสั่งนั่นเอง โอเคเรามาแกะกันดีกว่า คืออันเนี้ยเราซื้อมาแล้วเราก็แอบหวังลึกๆว่าเราอยากได้ อินจุนผ้าอ้อมใช่ไหมเขาเรียกการ์ดน้องอินจุนว่าอินจุนผ้าอ้อมใช่ไหมอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ อุ้ย นั่นแหละเราเลยอยากได้มากเพราะน้องน่ารักมากเลยเราอยาก คือจริงๆก็อยากจะซื้อการ์ดมาเก็บแต่คือราคามันก็นั่นแหละ ขึ้นขึ้นขึ้นราคาการ์ดมันก็แพงนะแล้วก็ไหนๆก็เอาใครก็ได้แหละจริงๆแต่ว่านั่นแหละลึกๆเราก็อยากได้อินจุนผ้าอ้อมนั่นเอง <laughs> แกะไง ทำไม <laughs> คลิปนี้ต้องยาวแน่เลยนะไม่ใช่ยาว unbox บัมนะยาวแกะพัสดุนะ โอเค โอ้แกะไม่ออก โอ้จ้าแกะไม่ออกแกะแล้ว เอ้ยแป๊บนึงโอเค โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปเคลียร์น้องแมวมา เมื่อกี้แมวมันเดินขึ้นมานะโอเค มาต่อกันเลยอันนี้ก็บัมอยากลองแกะแบบ พี่เจนดูได้ปะวะ <laughs> ไม่น่ารอดนั่นเองเอาแบบให้ชานก่อน มือจะไหม้แล้วจ้าเฮ้ยได้แล้วโอเค มาดูกันเลยนะ โอ้ <laughs> การแกะบ้านที่ทุรังสุดยอดโอเค โอเคเฮ้ยเราต้องเคาะก่อน อินจุนอินจุนอินจุนอุ้ยเอาขึ้นไปก่อนนะอินจุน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  เฮ้ยจะมาแล้วนะ อุ้ย มันแผลบออกมา เดี๋ยวไปก่อนโอเคมาแล้วก็มาดูกันซีดีน้องน่ารักมากเลยมันมี6คนนะ การ์ดอยู่ช่องไหนอะ หกการ์ดอยู่ข้างบนด้วยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเอาอันนี้ ทำไปก่อน อุ้ยทำไหมอ่ะ หาการไม่เจอ โอเคได้แล้วอันนี้นะวางไว้นี่ก่อน ก็มาดูข้างในกันดีกว่า อุ้ยอุ้ย เก็บอ่ะดูอย่างนี้ละกัน นี่นะอุ้ยน่ารักมากเลยดูสิ มังกี้ซอง อ๋อ มีเป็นแฮทกับอินโจนแล้วก็พี่มาร์คน่ารักมากเลยดูสิ สมัยนั้นเนาะน่ารักน้องเชลเลอร์กับพี่จิโน่เชลเลอร์อ่ะคร่าวๆละกัน น่ารักโอเคเรามาลุ้นการ์ดกันดีกว่า เหมือนเราเห็นแวบๆเลยอะ มาดูกันนะหนึ่งสองโอ้ยนี่น้องจีฮงโอ้ยจีฮงมาหาเราบ่อยมากน้องจีฮงรักเรารูปนี้น่ารักดูสิตาจีซงน่ารักมากเลยอ่ะมีไข่แมวด้วยอ่ะมีหูด้วยน่ารัก โอเค ก็ นั่นแหละวันนี้เราก็คงมาแค่นี้แหละก็ขอบคุณที่มาดูกันนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะว่า unbox ต่อไปจะเป็นอะไรบ๊ายบาย